สวัสดีฮะห่างหายไปนานกะเราก็สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกูโจสไตล์ในคลิปนี้เราจะมาแกะกล่อง ตัวนี้กัน เป็นอุปกรณ์เสริมของไอ้กล้องตัวนี้ซึ่งเรามีกล้องไอ้ตัวนี้มาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วเราก็หาไอ้อุปกรณ์เสริมตัวนี้มานานมากเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเอาอีกกล้องนี้ออกไปก่อนทีนี้เราแอบกรีดไปแล้วเพราะว่าขี้เกียจเอาคัตเตอร์ขึ้นมาบอกเลยก็ได้มันเป็น แบตเตอรี่ดัมมี่หรือแบตกระสือนั่นแหละเอาไว้ใช้กับไอ้กล้องตัวนี้ นี่ แบตเตอรี่ดัมมี่สั่งมาจาก Shopee นะเราจะมาแกะดูกันข้างเราแอบกรีดไปละมาเปิดดูกัน มือมาอย่างนี้เลยคือพี่จะไม่ห่อ bubble ให้ผมเนี่ยเหรอ มาคือพี่มาอย่างนี้เลยอ่ะ หมดละมีแค่นี้เนี่ย อันนี้คือตัวกล่องเป็นเงี้ย ขาวๆเงี้ยแก่เงี้ยแก่ไม่มีอะไรเลยคือปกติแล้วอะเวลาที่เราถ่ายคลิปอะเราใช้กล้องตัวนี้ถ่ายแต่ว่าเวลาถ่ายอะคือมันจะจะใช้แบตเตอรี่ของกล้องที่มันแถมมาเป็นตัวนี้ แบตเตอรี่ แอล พี อี สิบเจ็ด ซึ่งเวลาถ่ายนานๆเข้าอะ แบตมันจะหมดไวมากเลยแบตอะ แล้วบางทีมันน่าเบื่อเราก็เลย ไปซื้อตัวนี้มามาแกะดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง มาแวบมีอะไรบ้างเนี่ย จะมีตัวนี้อะไรอ่ะ โอ้นี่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  เป็นแบตกระสือของกล้อง อี โอ เอส แปดร้อย ดี นี่ เป็น แบตเตอรี่เบาๆ ซึ่งขนาดอ่ะมันเท่ากับอีตัวนี้แหละ เท่ากันเลยความใหญ่ความสูง ความหนาเท่ากันหมด ทุกมุม แต่ว่าอันนี้คือมันจะมีสายออกมาแล้วก็ข้างในมันจะไม่มีประจุ มันแค่ดัมมี่เปล่าๆเบามากแต่ไม่มีน้ำหนัก เพราะว่ามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในจริงๆนี่ ต่อไป มีอะไรเนี่ย อ๋ออะแดปเตอร์ มีอะแดปเตอร์มาให้ เป็นอะแดปเตอร์อะไรอะ Adaptive Quick Charge เหรอ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราขอไม่แกะนะนี่ Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็มีอะไรอีก ชื่อท้ายในกล่อง มี เอาลงไปเอากล่องลงไป เป็นตัว แปลงจาก ยู เอส บี มาเข้าตัวนี้ ตัวแบตเตอรี่ แกะดูกันเลยโลด นี่อ่ะ นี่ อย่างนี้เลย เป็นแบบตัวกองแกงกองแกงแล้วก็มี คู่มือ เป็น ภาษาของหวังเฉาหมาฮั่นที่เราอ่านเป็นประจำ ภาษาจีนล้วนเลย <laughs> จีนล้วนมาเลยกูอ่านออกไหมเนี่ย แล้วก็มีภาษาอังกฤษถ้ามีภาษาอังกฤษถามว่าอ่านไหมไม่อ่าน ไปเก็บไปเก็บในเซ็ตก็จะมีอยู่สามชิ้นก็จะมีอะแดปเตอร์ มีตัวแบตดัมมี่แล้วก็มีตัวแปลงจากอะแดปเตอร์เข้าแบตดัมมี่อันนี้แบตเตอรี่มันของแท้ดูความ ความใหญ่ ความหนา เท่ากันสูงเท่ากันทุกประการ หัวเคิร์ฟเหมือนกันหมด แต่ว่าเนี่ยมันจะมีประจุแค่นั้นเองวิธีการใช้งานง่ายมากไม่มีหาเหวได้ยากเลยขั้นแรกเอากล้องมาถอด e แบตอันเนี้ยออกก่อน e แบตเนี้ยออกไปเราไม่ใช้ เพราะเราจะมาใช้แบตอันนี้กันขั้นแรกให้เราแกะสายนี้ออกมาก่อน นี่สายมันยาวขนาดไหนเฮ้ยสายยาวอยู่นะคุณประมาณ เมตรหนึ่ง เนาะประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ แกะออกมาดูความยาวอันนี้ อุ้ยเมตรหนึ่งพอๆกันยาวพอๆกันสองอันนี้รู้สึกว่าอันนี้จะจะยาวกว่านะ ยาวกว่า ประมาณเมตรเมตรครึ่งหรือประมาณ สองอันออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีการประกอบขั้นแรกเอาแบตอันเนี้ยใส่ไปก่อนเปิด ตูดกล้อง เอาแบตนี้ใส่เข้าไป อืม กึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนมันจะมีช่องสำหรับให้สายไฟอะลอดอยู่แล้วก็เอาเอาออกมาตรงเนี้ยเอาแงะยาวออกมาแล้วก็สายไฟลอด แล้วก็ปิดตูดนี่ ได้แล้ว เป็นนี้ เราจะตั้งได้ มันก็จะกลายเป็น กล้องที่มีสายพันลุงลังไปหมดก็จะเป็นกล้องที่มีสายยาวมาอย่างนี้แล้วก็ต่อไปก็เอาสายนี้มาเป็นสายที่ แปลงจาก ยู เอส บี อ่ะอันเนี้ย มันก็เป็นหัวเนี้ย เสียบเข้าไป ตรงนี้ มันจะเป็นตัวต่ออย่างทุกคน นี่นี่ใส่เข้าไป ปุ๊บนี่ ต่อกันอย่างนี้นี่ก็แน่นละต่อไปสิ่งสุดท้ายเอาตัวนี้มานี่ตัวหัวชาร์จ ยู เอส บี เสียบตรงและเสียบไฟตรงเข้ากล่องได้เลย เดี๋ยวเรามาเสียบกันมาติดปะเสียบปุ๊บ เมื่อกี้ถ้าทางไฟจะติดแล้วก็ลองเปิดกล้องดูโอ้ย ลำบากลำบนว่ะเปิดกล้องอยู่นะ นี่ ติดแล้วติดแล้วทุกคน ติดแล้ว อันนี้แบตเตอรี่มันอยู่นี่นะแต่เราไม่ใช้แบตเตอรี่เราใช้ไฟตรงในถ่ายรูปจากอันนี้ให้ดู อืมใช้ได้ เห็นไหมใช้ได้ คือเราไม่ต้องไอ้นี่เลยอะเราไม่ต้องง้อแบตเตอรี่อีกต่อไป เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายคลิปอะคือบางทีเราลากลากยาวบางทีกล้อง แบตก้อนเดียวอะไม่พอ เดี๋ยวถ่ายคลิปจากอันเนี้ยให้ดูนะ อันนี้คือภาพที่ได้จากกล้อง eos แปดร้อย ดี ที่ต่อไฟตรงเข้ากล้อง ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่อีกต่อไป เป็นไงทุกคน ปกติดีไหม อ่ะ ปกติดีปะ เนี่ยสายเนี่ยทุกคน ซึ่งสายกล้องก็จะมาพันลุงลังแบบนี้ไม่ได้หรอก ปลั๊กก็ อยู่นี่ วุ่นวายไปหมด เต็มไปหมดเลย ใช้ได้ปกตินะ ทัชสกง touch screen ก็ยังใช้ได้ปกติ ไม่มีอะไร มีปัญหาทั้งสิ้น อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องกล้องจะดับเวลาถ่ายคลิปอีกต่อไป เพราะว่าเรามีแบตเตอรี่ดัมมี่นะ แบตกระสือนั่นเอง คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมทุกคน touch screen ก็ยังใช้ได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เนี่ย touch โฟกัสได้ อะไรได้ touch speed shutter ได้ touch ค่า F ได้ เห็นไหม Q โฟกัสใบหน้า โฟกัส tracking วัตถุอะไรได้หมดปกติหมดทุกอย่างเหมือนเราใช้แบตเตอรี่ของมันเองเลย เออ ก็ดีนะ เวลาที่ตั้งถ่ายยาวๆได้ไม่ต้องมาหวั่นใจว่าชิบหายแบตมันจะหมดเมื่อไหร่ ก็จะมีประมาณนี้นะวันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ก็ขออภัยที่หายไปนานนะสามอาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเรากูโจสไตล์ด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอลาไปพร้อมกับอีแบตเตอรี่ดัมมี่ตัวนี้ โอ้ยดึงออกยาก บาย